กอดคอแล้ว88ต้องใจตี88ตีหนีแล้ว
ตลอดมาฝั่งนี้ได้เลย
พนมทัพโคนด้วยพระราชทานครับดูด้วยเที่ยวแรกรองน้ำแดงรองน้ำแดงเทพนรสิงห์88ครับ10 ล้านพยักหลายจากเสาให้สระบุรีครับโยรองน้ำแดงรองน้ำแดงดูด้วยเที่ยวที่ต่างคนต่างงานต่างคนต่างมือต่างขันกันดูด้วยเที่ยวใครใครลงใครบนใครไปเมื่อรองน้ำเงินรองน้ำเงินสปอนเซอร์สปอนเซอร์พรพระแก้วครับโยรองน้ำเงินต่างคนต่างมือต่างคนต่างงานว่าแล้วเฮโลเฮโลสารพาแล้วพอดูด้วยรองน้ำแดงรองน้ำแดงจะหนีรอดปลอดภัยไม่ได้เมื่อเทพนรสิงห์88รองน้ำแดงเริ่มจะภายแรงจากแสงได้ไม่ได้ใจเมื่อรองน้ำเงินสปอนเซอร์ใส่เสื้อสีตีตื้นแล้ว
เอาละครับเอาละครับเมื่อวานดูจากกระดานแล้วดูจากกระดานครับไอ้น้ำสปอนเซอร์วันนี้มาดูอีกครับวันพุธนี้นะครับจะเป็นแจกขึ้นมาจะเป็นแจกขึ้นมา55 คน55 คนไม่เหมือนกับเมื่อวานครับไม่เหมือนกับเมื่อวานหัวใจจะไหวไหมหัวใจจะไหวไหม คู่นั้นดูแล้วดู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  ดูจะเหมือนที่เราเมื่อวานหรือเปล่าวะ
ตัวและเทพนรสิงห์88ได้เที่ยวนี้มันบินมาแรงเหลือเกินเว้ยบินมาแรงเว้ยพรพระแก้วบอกว่ามึงได้มีไฟพรพระแก้วติดปีกติดจะกอดคอจะกอดคอหนีได้แล้วพรพระแก้วจะกอดคอแล้วแต่88ไม่ให้กอดคอ88หนีเพราะว่าเสียเทพดูอยู่เสียเทพดูอยู่88หนีจะคอมันบินมาแรงพรพระแก้ว
รอดไปดิ เดี๋ยวไปเหอะ
ดูว่าโคชิงชนะเลิศรอบตัดสายดำ55ไม่พายครับดูที่ว่า112ดวงตาก็ถึงหลังครับดูที่ว่ารองน้ำแดงรองน้ำแดงจะล้างหน้าล้างตาได้ไม่ได้ไหนเมื่อสปอนเซอร์สปอนเซอร์พรพระแก้วครับดูที่ว่าสนับสนุนโดยเครื่องดื่มเครื่องดื่มสปอนเซอร์อยู่ร่องน้ำแดงแต่ว่าร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินพยักลายพยักลายจากเสาให้สระบุรีในนามว่าเทพนรสิงห์88ดูที่ว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปพ่อแม่ให้มาเท่าไรใส่ไปยังในเมื่อเทพนรสิงห์88ชนะไปเที่ยวหนึ่งแล้วไม่อยากจะพายเที่ยวสามแต่ก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเพราะว่าพรพระแก้วพรพระแก้วเริ่มใส่เกียร์สี่ตีตื้นขึ้นมาใส่เกียร์สี่ตีตื้นขึ้นมาใครดีใครโยใครหมดใครไป
แล้วทีมเทพนรสิงห์88โดยขันหน้าขาวเปิดเต็มที่นะครับนายชายนายครับนายชายเทพนรสิงห์ใส่เต็มที่แล้วไม่รู้ไหนใจบริหารไม่บอกไอเอก็ใส่เหมือนกันไอเอก็ใส่เหมือนกันเอาเลยเว้ยนายชายชั้นหนึ่งทั้งสองคนนายชายชั้นหนึ่งทั้งสองคนมาอยู่เรือลำนี้กับเรืออีกลำนึงมันแน่นอนมันแน่นอน ไล่ตามมาไล่ตามมาพอแล้วครับไล่ตามอัดเข้ามาไล่ตามมาเลยทันไม่ทันไม่เทพนรสิงห์ลงน้ำจะมันคนนั้นมันยังตีอยู่ผ่านไปแล้วประมาณ400 เมตร400 เมตรแล้ว400 เมตรแล้วใครอยู่ใครไปต่างคนต่างหมดแล้วจ้า
ว่าแล้วต่างคนต่างหมดต่างคนต่างสับกันเต็มเต็มแล้วไอ้88ในเดี๋ยวนี้ดูรอบนั้นเลยไม่ยอมไม่ยอมไปท้องไปถอยมาว่าพรพระแก้วมันเอาจริงไว้พรพระแก้วเริ่มตีนะตีมาก้มหน้าก้มตาพายอย่างนี้พรพระแก้ววิ่งขึ้นมากอดคอกอดคอเลยพรพระแก้วกอดคอแล้ว88ต้องใจตีหนี88ตีหนี
ตลอดนะฝั่งนี้ได้เลยชาติ
หรือไม่
โอ้ยทำไมจะต้องทำให้ลำบากใจ โอ้โห
สุดยอด
สม